พี่โตครับมีหัวข้อเรื่องที่พี่โตอยากจะนำมาถ่ายทอดเนี่ยครับเรื่องปริศนาอักษรอักขระไสยเวทที่ซ่อนในแผ่นไม้เนี่ยครับ มันมีอะไรที่พี่โตอยากจะถ่ายทอดอีกครับพี่โต
ครับผมเรื่องแบบนี้มันค่อนข้างที่จะจินไตนะ ฟังเป็นนิทานธรรมะก็ดีนะครับผม ยังไม่ต้องเชื่อนะครับ และยังไม่ต้องปฏิเสธวางใจเป็นกลาง ที่ผมจะถ่ายทอดเรื่องแบบนี้บ้าง เพราะว่า ไม่ให้คนเบื่อ ถ้าพูดธรรมพูดเตือนสติหรือ ให้คนเกรงกลัวต่อบาปมากไปมันก็ เดี๋ยวคนจะแบบ จิตตกไป
ครับ
ก็ต้องหาอุบายหาเรื่องอะไรที่มา เล่าให้ฟังบ้าง เพื่อให้จิตมันคลายบ้าง แล้วก็ได้สอดแทรกธรรมะไปในตัวให้เราซึมซับพิจารณาตามได้
ครับ
นะครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของผมเองครับตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ ทุกวันเสาร์ครับโรงเรียนหยุดนะ พ่อกับแม่ก็จะไปส่งอยู่บ้านยายแถวบ้านนอกเนาะ มันก็คลุกคลีกับ ชีวิต ชนบทนะครับ เรียนรู้ไป ตอนเด็กมันก็ยังไม่รู้ภาษาอะไรมากหรอก มันยังสนุกตามวัย แล้วทุกวันอาทิตย์เนี่ย แม่ก็จะมารับกลับ ไปในตัวอำเภอคืนเพื่อรอเรียนหนังสือในเช้าวันจันทร์ วิถีชีวิตผมจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าไม่นอนบ้านยายกับตา แต่ตายายเสียหมดแล้วนะพ่อแม่ผมก็เสียหมดแล้วนะ เสียนานแล้วครับเป็น10 กว่าปีแล้ว เกือบ20ก็มีครับ บางวันถ้าไม่นอนบ้านยายเงี้ยก็ไปนอนบ้านป้า ก็มีลูกพี่ลูกน้องผู้ชาย ทั้งพี่ผู้หญิงด้วย แต่ตอนนั้นก็ยังเด็กๆกันนะครับอายุ 8-9 ปีประมาณเนี้ย สูงสุดก็ประมาณ12 ปี บ้านช่องแต่ก่อนของยายกับป้ามันเป็นบ้านไม้ มันมีช่องโหว่ช่องอะไรเต็มอ่ะ มันค่อนข้างที่จะระแวงหน่อยนะ รานอน ก็เป็นครอบครัวที่ ไม่ได้แบบมีฐานะดีเนาะ
ครับ
แต่ที่สำคัญมันมีต้นไม้ยังไงมันเลยร่มรื่น ทีนี้มาพูดถึงบ้านป้าที่นอน ช่วงเวลานั้นไม่รู้หรอกครับว่ามันคืออะไร เราก็ไปนอนกับลูกพี่ลูกน้อง ตื่นมาก็ชอบดูหนังจักรวงศ์เนาะ
ครับ
โอ้โหติดเลยตอนนั้นน่ะ ชอบมากครับ ต้องลุกมาดูทุกวันช่วงวันหยุด ไอ้นี่เกริ่นให้ฟังก่อนนะครับ แล้วย้อนมา ประมาณสัก 8-9 ปีที่แล้ว ผมไปรับรู้ด้วยญาณสมาธินะครับ เหมือนจิตมันไป รับรู้ อะไรบางอย่างบ้านหลังนั้น ซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนเลย มันจึงเป็นปริศนามานานนะ รอให้ไขคำตอบ แล้วมันอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ตอนไหน วันนั้นจิตออกไป ไปบ้านป้า ไปอยู่มันเหมือนเป็นบ้าน มีใต้ถุนเนาะ
ครับ
ยก ไม้ขึ้นสูงอะเหมือนสองชั้นอะ แต่มันก็เป็นชั้นเดียวอะชั้นล่างมันก็ไม่มีอะไรหรอก เป็นดินเฉยๆเป็นอะไรเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมั้งตอนนั้น แต่มันไม่ได้อยู่ใกล้บ้านมากนะมันอยู่เถิบไปหน่อย ก่อนหน้านั้นที่จิตพี่จะขึ้นไปที่บ้านเนาะ
ครับ
พี่เห็น เศษซากโครงหิน ปรักหักพังเนาะ เห็นเหมือนเศียรพญานาค เศียรแบบปู่ฤาษี พี่ก็ไปหยิบมาดูทั้งสอง แล้วพี่ก็วางไว้ในที่ที่เหมาะสมกว่าเดิมอ่ะไม่ได้วางไว้อยู่บนพื้นเหมือนแต่ก่อนนะ
ครับ
เพื่อให้เกียรติ คนเราอาจจะคิดว่าเป็นวัตถุยึดติดอะไร ทำไม มันมีอะไรที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นครับ ตัวผมเองไม่ได้ยึดติดนะ แต่มันเป็นกุญแจอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เรารู้ปริศนาผมก็ขึ้นไปบนบ้าน อยู่ดีๆมัน สภาวะมันเข้าสู่แบบดิ่งเลย เราเคยเห็นในหนังหรืออะไรไหมที่นั่งสมาธิลอยอ่ะ
ครับ
แล้วมีอักขระอะไรลอยเข้ามา
อ๋อครับ ครับ
ปูดหมุนรอบ มันเป็นอักขระสายเวทสีทองอยู่ในแผ่นไม้ที่เป็นฝาบ้านอ่ะ
ครับ
มันเรืองแสงออกสีทองออกหมดเลยแต่ละแผ่นแต่ละแผ่นแล้วที่มันลอยวิ่งวนมาเข้าสู่ตรงนี้พี่
อ๋อเข้า
ตึ๊ด
กลางหน้าผาก
พี่ก็ดิ่งอยู่นี้ในสมาธิเลยปื๊ดเข้ามาตัวมันก็เหมือนเป็นสีทอง เต็มไปด้วยอักขระเลย
ครับ
พี่ยังจำได้ว่าเป็นอักขระแบบไหน
เป็นอักขระ โบราณเก่าแก่เหรอครับพี่โต
ใช่ ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับผมไม่ค่อยได้แบบ ชอบดู หนังอะไรมากมายนะ โตขึ้นมาไม่ได้ยึดติดไม่ได้เป็นคนชอบจินตนาการอะไรแบบนั้นนะ แล้วก่อนวัยรุ่นมาก็ไม่เคยฝันอะไรแบบนี้นะ มันคงถึงเวลาที่ วาสนาอินทรีย์พร้อมไปเก็บของเก่าเรา
อืม อันนี้ไปทางจิตใช่ไหมครับพี่โต
ใช่ ก็เป็นของเก่า ทางฤาษี แล้วก็คาบเกี่ยวกับพญานาค ที่ทิ้งไว้ เพื่อรอคอยแบบ วันหนึ่งที่พี่ถึงพร้อมไง
ครับ
พูดอย่างนี้ไม่ได้สำคัญตนนะครับ แล้วผมเป็นคนไม่ชอบแบบ เสพสื่อเสพตำราอะไรมากนะ แต่ตอนเด็กๆชอบดูหนังอยู่ โตขึ้นมาเริ่มภาวนาเริ่มอะไรเงี้ย มันเริ่มพิจารณาละวาง พวกนิมิตอะไรต่างๆอ่ะ ไม่ได้เชื่อไม่อะไร รู้เห็นยังไงก็ละวางให้หมด เมื่อตัวอักขระไสยเวทนะ เข้าไหลเข้า ระหว่างคิ้วกับตาเนี้ยช่องกลางตรงเนี้ย
ครับ
ไหลเข้าเวียน ตัวพี่ก็ลอย มันก็ค่อนข้างที่อัศจรรย์นะ ไหลทุกตัวอักษรเลยเข้า
ครับ
จนหมด พี่ก็เข้าร่างคืน
ครับ
ตอนนั้นมันรู้สึกปิติ มันรู้สึกว่าร่างกายเรามีพลังอะไรแปลกๆขึ้นมา
อืม ครับ
แต่ไม่ใช่แบบอยู่ดีไป
<chuckles>
ใช้ฤทธิ์ใช้อะไรปล่อยพลังอย่างนี้นะ แบบนี้ไม่ใช่นะ
ครับ
คือมันรู้สึกภายในจิต แล้วก็กายเรามันเหมือน มีสภาวะอะไรขึ้นมาเพิ่มขึ้น
ครับ
คือผมจะดูพิจารณาตนเองตลอดแล้วก็ละวางลง แล้วตอนที่ อักขระเหล่านั้นไหลเข้าจิตพี่หมดอ่ะ มันปรากฏให้เห็นในอดีตชาติ
อืม
ว่าเป็นยังไง
ครับ
ว่าทำไมต้องมีอักขระอยู่ใน แผ่นไม้เหล่านี้ แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับ ฤาษีกับพญานาค
ครับ
การที่เศียรทิ้งขว้างอะไรเงี้ย คนไม่เห็นความสำคัญเราคิดว่าตีความหมายว่าอะไร
ก็เหมือน เราผู้ที่จะมา ผู้ที่เกี่ยวข้องหรือเปล่าครับพี่โต ที่จะมาเจออย่างนี้นะครับที่จะเห็นความสำคัญ
ก็ถูกนะ
ว่าที่มีบุญบารมีที่เกี่ยวข้องหรือเปล่าครับ
ที่น้องพูดมาก็มีส่วนถูกนะ
อืม
แต่ผมก็จะอธิบายแบบเพิ่มเติมนะ การที่คนอื่นนะไม่เห็นความสำคัญของหลายสิ่งหลายอย่างหรือเป็นของเก่าใช่ไหม
ครับ
มันผุพังเหมือนเศียรหักแล้วใช่ไหม
ครับ
เหมือน มันไม่สามารถเอามาที่จะ ทำพิธีอะไรแล้วเนาะ เราก็เห็นพวก เจดีย์หรือแบบ
อ๋อครับ
รูปปั้นพระหรือ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ไหมที่แบบแขนขาดหรือเศียรหักอะไรเงี้ยที่เขาไปทิ้งตามต้นไม้หรือที่ต่างๆไหม
ครับ อืม ครับพี่ ครับ
ก็ประมาณนั้นอ่ะ
อืม
แต่พี่เห็นความสำคัญไง
ครับ
พี่เลยเอาขึ้นมาเก็บไว้ที่เหมาะสม เหมือนกับ เป็นการบูรณะใหม่เหมือนกับการที่จะฟื้นฟูอะไรกลับมาใหม่
อ๋อ ครับ อืม
พอเข้าใจเนาะ
ครับ
อักขระนั้นที่เข้าสู่กระแสจิตอ่ะ มันก็เหมือนกับเกี่ยวข้องกับเศียร ของฤาษีกับ และพญานาค
ครับ
มันเข้าหาเจ้าของแล้วไง ก็จะมาพัฒนาฟื้นฟูใหม่
ครับ
ในกายชาติใหม่
อืม
ทำให้ดีกว่าเดิมเนี้ย
ครับ เหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะพี่เป็นศาสตร์ความรู้เป็น อะไรที่แบบต้องสืบทอดต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะว่าอาจจะแบบชาตินี้พี่ก็เหมือนไปเจอเมื่อถึงวาระเวลาที่พร้อมอินทรีย์พร้อมรับมา แล้วก็เหมือนต้อง ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่ได้มาเนี่ยครับสร้างคุณประโยชน์หรือว่าตามภาระหน้าที่ใช่ไหมครับพี่โต
อืม
แล้วเหมือน พอเวลาผ่านไปชาติต่อไปก็รอเวลาที่จะต้องมา เอาของเก่าตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ต่อเหมือนจะเป็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับพี่โต
ใช่มันก็จะเป็นยกระดับขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
คือเหมือนกับเราสร้างฐานไว้นะแต่ละที่แต่ละที่เราก็
ครับ
ถ้าเรากลับมาเกิดใหม่เราก็ไปเก็บ
ครับ
แล้วก็มา ทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมเนี้ยมันเป็นองค์ความรู้อย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
ในฌานในญาณหรือในเรื่องแบบโปรดสัตว์หรือปราบมารหรือเงี้ย
ครับ ครับ
พวกบุญญาฤทธิ์พวกฤทธิ์อะไรเงี้ยพวกอภิญญาเงี้ย
ครับ เพราะองค์ความรู้เหล่าเนี้ยครับมันเหมือนเก็บสถิติข้อมูลอะไรต่างๆในยุคก่อนๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
เพื่อเอามาประกอบในการพิจารณาใช้ในยุคปัจจุบัน
ถูกต้อง
หรือยุคในอนาคตต่อไปอีกเนี่ยครับ
ก็เหมือนเอามาทำประโยชน์เพิ่มในกาย
ครับ อืม
ในจิตพี่อะที่ประคองสังขารในชาตินี้นะ
ครับ ครับ
อันนี้เล่าให้ฟัง ไม่ต้องยึดติดนะครับ ให้พิจารณานำข้อดีไปใช้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยนะที่ผมรับรู้ว่า มันมีอภินิหารพิสดารกว่านี้อีกนะ
เรื่องแบบนี้มันต้องเป็นคนที่เกี่ยวข้องใช่ไหมครับ ในการทำหน้าที่หรือเป็นดวงจิตที่ช่วยเหลืองานของครูบาอาจารย์หรือว่าสายแต่ละสายเนี่ยครับว่าต้องไปทำหน้าที่อะไรเงี้ยครับเวลาต้องไปเอาของเก่าอะไรที่เหมือนจะได้รับสืบทอดมาที่จะใช้ในปัจจุบันต่อไปเงี้ยครับพี่โต
ใช่ ก็ประมาณนั้นเลยครับ แต่บางสิ่งบางอย่างเรื่องแบบนี้ มันเป็นศาสตร์ความรู้ ทางจิตที่สะสมมา บางทีอาจจะเป็นของท่านอื่น
ครับ
แต่เขาอยากร่วมอนุโมทนาด้วยเขาเลยเปิดให้เรา
อืม
ที่เกี่ยวข้อง เคยสร้างบารมีกับเขามาเงี้ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเสมือนครูบาอาจารย์ลูกหลานอะไรเงี้ย ให้ไปเอาเมื่อถึงพร้อม
อ๋อ
ก็มีช่วยกันต่อยอดในการแบบ ทำงานทางโลกทางจิตต่อไป
ครับ
ที่สำคัญต้องไม่หลงตัวเองนะไม่สำคัญตนนะ
ครับ อืม
ไม่ใช่เอาเป็นผู้วิเศษอะไรนะ
ครับ ที่ไม่ได้ถูกตั้งกลไกมาในจิตตั้งแต่กำเนิดมาเพราะว่าเหมือนต้องการให้เหมือน ดวงจิตเกิดการเรียนรู้พัฒนาสร้างบุญบารมีใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็ไปรับเอาของเดิมมาประสานแล้วก็เหมือนต่อยอดต่อไปอีก
อืม ใช่
คือผมตอนแรกผมก็สงสัยว่าทำไมไม่ตั้งกลไกมาในตั้งแต่กำเนิดจิตตั้งแต่เด็กขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยครับพี่โต แต่พอเหมือนคิดดูแล้วว่าเออเหมือนเกิดมาในชาติหนึ่งมันต้องสร้างฐานใหม่ด้วย
อืม
เพื่อที่จะเหมือนยกระดับบุญบารมีตัวเองขึ้นเงี้ยครับแล้วก็รับของเก่ามาช่วยเสริมด้วยใช่ไหมครับ
อืมใช่ บุคคลที่มีคุณธรรมสูงอ่ะ เขาจะไม่เอามาตอนกำเนิดมาหมดนะ
ครับ
มันจะทยอยเข้ามาเมื่อวาสนาเมื่อเจริญสติศีลสมาธิปัญญา ในแต่ละวาระและ
อืม
ในแต่ละวัยขึ้นเรื่อยๆอินทรีย์มันถึงพร้อมระดับไหนแล้วมันก็จะเริ่มเข้ามา
ครับ ครับ
ฐานเรามันก็เริ่มแน่นขึ้นใช่ไหม
ครับ
มันก็ต่อยอดอะไรขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าหลงมันก็เสร็จมันไม่ไปต่อ
อืม อืม ครับ นี้นี่เองเข้าใจแล้วครับพี่
เอาเป็นว่าพวกนี้มันเอามาทำหน้าที่นะครับ ไม่ใช่เอามาเป็นผู้วิเศษ อันนี้เป็นเรื่องแค่ ภายในโลกเรานะ ในเรื่องมิติจักรวาลอะไรอะผม ไม่ค่อยอยากถ่ายทอดเท่าไหร่ เพราะคนจะส่งจิตออกนอก
ครับ
มากเกินไป มันจะคุมสติกันไม่ได้ก็จะเล่ากับคนที่รู้จักสนิท กันพอสมควรเรื่องแบบนี้นะครับ
ครับ เรื่องแบบนี้ต้องใช้เวลาปูพื้นฐานค่อนข้าง นานอยู่ครับ ก่อนจะเข้าใจในสิ่งที่พี่ถ่ายทอดแล้วก็ ควบคุมจิตไม่ให้เตลิดเพราะพี่โตก็กำกับสติให้ตลอดเวลาจะเล่าเรื่องแบบนี้ให้ฟังนี่ครับ
สิ่งที่น้องพูดมาครับ มันต้องเป็นการปูพื้นฐานมาก่อน
ครับ
ให้เข้าใจตามลำดับเรื่อยๆมันไม่ใช่ที่ผมจะไปถ่ายทอดให้คนคนนี้หรือไม่รู้จักหรืออาจจะมีจริตอะไรคล้ายกัน เขาจะเชื่อใจผมทั้งหมดเลยมันเป็นไปไม่ได้
ครับ
ที่ผมไม่ได้เล่าเรื่องถ่ายทอดในช่องอะเรื่องอภิญญาเรื่องมิติจักรวาลอะไรเงี้ยเอเลี่ยนหรืออสูรอะไรเงี้ย เล่าไม่ค่อยเยอะ เป็นเพราะว่า ยุคหลังเนี้ยคนมันหลงเยอะ
ครับ
ต้องให้สติปัญญาก่อน
ครับ
แล้วคนที่ถ่ายทอดเรื่องอจินไตยแบบนี้เนาะต่างดาวมิติโอ้สารพัดเงี้ยมัน เห็นแต่ละคนแล้วมีแต่
อืม
เดินจิตผิดทั้งนั้นเลย
ครับ
มันมีน้อยครับ ไม่ถึง 1% หรอก ที่จะพอเดินจิตถูกประคองได้
ครับ
ก็ไม่ได้ลบหลู่องค์ความรู้ใครนะ อาจจะเกิดการศึกษามาจากตำราสัญญาหรือปรุงแต่งอุปทานหรือมีข้อมูลจริงบ้าง พี่ก็แยกแยะบอกตลอดใช่ไหม
ครับ
แต่พี่ไม่ได้เหมารวมว่าตรงนี้มันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้
ครับ
ไม่ได้บอกว่าเขาจะผิดทุกอย่าง
ครับ
บางทีเขาพูดถูกพี่ก็ยังบอกเขาถูกเลย
ครับ
ขอเล่าต่อเพิ่มเติมอีกนิดนะครับก่อนจบคลิป ตอนที่อักขระไหลเข้าสู่จิตนะครับ มันรู้สึกเย็นสงบ แล้ววางมาก เหมือนกับ ดิ่งในฌานลึกๆเลยอะ
อืมครับ
แบบ ออร่ามากโอ้กายสีทอง แต่ก็ไม่ได้แบบยึดติดนะครับ แล้วยุคทุกวันนี้คนเล่าเรื่องแบบนี้ เยอะมาก ถ้าถามว่าทำไมผมไม่เล่าบ้างเล่าเยอะกว่าเดิมเนี้ย ทั้งที่คนอื่นเขาก็เล่าไปลึกอะไรเงี้ย
ครับ
ผมต้องพูดบอกว่าการที่เขาเล่าลึกหรือเขาจินตนาการหรือเขาศึกษาอะไรเอาข้อมูลมาจากไหนอะ ส่วนมากมันปรุงแต่งหรืออุปทานหรือมโน หรือเป็นการสอนคนให้เกิดมิจฉาทิฏฐิมากขึ้นล่ะ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ผมเห็นมาตลอด คือผมไม่อยากถ่ายทอดอะไรที่มัน จิตคนทั่วไปจะคุมไม่ได้ เพราะมันจะทำให้คนหลงทางในวัฏสงสารมากขึ้นถูกไหม
ครับ
มันก็ต้องละเอียดครับ ไม่ใช่อยากพูดอะไรก็พูดนะ เรื่องแบบนี้ครับต้องกลั่นกรองก่อนนะ ต้องกำกับสติปัญญาตลอด
ครับ
ไม่ใช่อยากพูดอะไรก็พูดไปอย่างเงี้ย มันเป็นเหมือนมีดสองคมในตัวครับ ต้องระมัดระวัง
คือเหมือนพิจารณาคนที่เราฟังสิ่งที่เขาเล่าที่ออกไปทางอจินไตยงี้ครับอย่างหนึ่งเลยก็คือถ้าเขาไม่กำกับสติให้เราเหมือน พาเราหลงได้ด้วยใช่ไหมครับพี่โต
ใช่
ต้องดูว่าเออคนคนนี้เหมือนละเอียดตรงนี้ไหมใช่ไหมครับว่าจะคอยกำกับสติให้ผู้ฟังได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยครับพี่โต
ถูกต้องนะ แต่ถึงแม้จะละเอียดแค่ไหน จริตของสัตว์ หรือธาตุหรือกรรม
อืม
มันก็ย่อมเกิดอกุศลได้
ครับ
เช่นกัน แล้วก็เกิดกุศลได้ เพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมความคิดใคร
ครับ
ได้ทั้งหมดถูกไหม
ครับ
เราก็ต้องปล่อยวาง ในเมื่อเรามีเจตนาทำดีแล้ว บางทีคนคนหนึ่งก็อาจจะพูดถูก หลายส่วนนะ
ครับ
มันก็เป็นข้อดีของเขา ในฝ่ายดี ส่วนถ้ามันมีอารมณ์แฝง เจืออวิชชา เชื้อมารต่างๆ หรือหลงสภาวะแบบนี้ มันก็เป็นฝ่ายอกุศลใช่ไหม
ครับ
ก็ต้องแยกออก ผมมองว่า EP นี้ครับ จะทำให้ผู้คนที่รับฟังครับ ได้เกิดสติปัญญาไม่มากก็น้อยนะครับ อะไรที่ไม่ ชอบ หรือคิดว่าไม่ถูกต้อง คิดไปเอง ก็ต้องดึงสติมาอยู่ปัจจุบันนะครับ เพราะว่ามันจะอคติปรามาสได้ ต้องวางใจดีๆ ก็ละวางลงนะครับ แต่ที่ผมถ่ายทอดไปผมไม่มีเจตนาที่จะมาแอบอ้างหรือมาพูดแบบ โอ้อวด ในสิ่งที่มัน ไม่เป็นอุบายธรรมที่แบบ บริสุทธิ์ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ